สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับตะวันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มากับคอนเทนต์ใหม่นะก็คือเป็น Mix and Match ชุดนะคะช่างมันเถอะสำเนียงอะเนาะช่างมัน อันนี้ก็เป็นลุคแรก เปรี้ยวๆค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บถ่ายกันจริงๆจังๆแล้วกันนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นชุดจากแอปส้มทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคนโดยงบไม่เกิน ห้าร้อย บาทนะ ทุกเซตที่เราจะถ่ายเนี่ยจะไม่เกิน ห้าร้อย บาททั้งหมดเลยนะคะ ทุกคนมาดูกันดีกว่าว่าเราจะ Mix and Match ชุดยังไงนะคะ โดยที่ไม่เกิน ห้าร้อย บาท ไปดูกันค่ะทุกคน โอเคมาค่ะกับชุดแรกนะคะ ก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตและกับกางเกงเอวสูงนะคะ เป็นกางเกงสแล็กก็ได้นะ อันนี้เราก็จะเพิ่มความแบบมีกิมมิคโดยการที่ติดกระดุม จริงๆแล้วมันเป็นเสื้อเชิ้ตแบบยาวนะคะทุกคน ข้างหลังเนี่ยเราเอามามัดนะ แล้วก็พับขึ้นมาอย่างนี้ มันก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตเอวลอย แล้วก็ดูมีลูกเล่นโดยการที่แบบว่าติดกระดุมขึ้นมาแล้วก็ปลดกระดุมข้างบนให้มันแบบเอ๊ะมีความเปรี้ยวนิดนึง มีความเป็นลุคสาวเปรี้ยวนิดนึงนะคะ กับลุคนี้เราก็เติมกิมมิคโดยการใส่สร้อยเข้าไปอีก จะได้ดูแบบมีอะไรที่คอ คุณจะได้มองคอนะคะ มองคอมองไหปลาร้าที่เราต้องการที่จะโชว์นะคะ ลุคนี้อยู่ที่ราคา สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทค่ะ แต่ว่าไม่มีรองเท้าให้ทุกคนนะคะ เพราะว่าถ้าใส่รองเท้าเนี่ย มันจะเกินงบ ห้าร้อย บาทค่ะ ส่วนแว่นอันนี้เนี่ยเราซื้อมานานมากแล้วนะคะ แล้วก็คิดว่าทุกคนคงจะไม่ใส่แว่นแบบเราหรอก เราก็เลยไม่ได้ใส่ราคาของแว่นบวกเข้าไปด้วยนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะมาต่อลุคที่สองกันเลยนะคะทุกคน อ่ามาค่ะ เดี๋ยวเราจะสอนวิธีการแปะกระดุมแบบเมื่อกี้นะทุกคน คือเราเนี่ยจะดึงอันนี้ไปไว้ข้างหลังนะไอกระดุมบนเนี่ยเราจะไม่แปะเพราะเราจะโชว์เป็นช่วงไหปลาร้าของเราเนาะอ่าเม็ดที่สองเนี่ยเราก็จะติดไว้ก่อนนะคะทุกคน you know หลังจากนั้นนะคะให้เรายกไอ้นี่ช่องใส่กระดุมขึ้นมาติดด้านบนอย่างนี้ เราอยากจะเว้นกี่ช่องก็ได้นะแล้วแต่ทุกคนเลยนี่เราก็จะได้ ลูกเล่นเป็นรอยพับขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน โดยที่เราก็แปะเหมือนเดิมนั่นแหละทุกคนก็คือทำอย่างนี้นะทำตามที่ทุกคนแบบอยากได้เลยว่ามันจะห่างกันกี่กี่ช่องกี่อะไรก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะ
ก็คือเว้นช่องหรือสองช่องก็ได้แล้วก็เอาไปแปะเม็ดบนใช่ไหมที่เราแปะไว้แล้ว
ใช่แค่นั้นเลย แต่อันนี้ก็คือหาช่องให้ตัวเองไม่เจอแล้วนะลืม <laughs> ไปรุดถัดไปค่ะทุกคน อันนี้ก็เปลี่ยนอีกสไตล์หนึ่งนะคะ โดยการที่จะมีความเป็นทางการมากขึ้นนะ จากที่เมื่อกี้เราเอาเสื้อเชิ้ตมาเป็นเอวลอยใช่ไหมทุกคน เราก็จะเอาเสื้อเชิ้ตเนี่ยมาใส่ทับในกางเกงเนาะ แล้วก็เปิดไหล่ แล้วก็เปลี่ยนสร้อยคอนะคะ อันนี้ก็จะดูมีความเท่กว่าเมื่อกี้ เมื่อกี้จะออกแนวเปรี้ยวเป็นสาวเปรี้ยวนะคะทุกคน มันจะดูแบบเห็นเนื้อเห็นหนังเยอะกว่านี้เนาะ อันนี้ก็จะมีความแบบมีอะไรตรงช่วงไหปลาร้านิดนึง แต่ชุดนี้ก็ไม่ยากนะคะ ทุกคนสามารถใส่เป็นทางการได้เลย ถ้าทุกคนอยากให้มันเป็นทางการก็แค่ติดกระดุมเท่านั้นเอง มันก็จะเป็นทางการแล้วค่ะ เขาใช้คำว่าอะไรดี
สไตล์นี้
อ่า สไตล์นี้นะคะ ก็อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเอ็ด บาทนะคะ คือต่างกันที่ราคาสร้อย เมื่อกี้จะเป็นสร้อยแบบเป็นตุ้งติ้งลงมานิดนึง ส่วนอันนี้ก็จะเหมือนเป็น choker ด้านบนนะคะ ลุคนี้มันก็ เหมือนพนักงานเสิร์ฟอยู่เหมือนกันนะทุกคน <laughs> ไปลุคที่สาม โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลุคที่สามนะ เราเปลี่ยนจากกางเกงสแล็กมาเป็นกระโปรงหนังนะคะทุกคน บางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบกระโปรงหนังเนาะ เปลี่ยนเป็นกระโปรงผ้าได้นะคะ แต่อันนี้เราก็จะมีเป็นหมวกทรงฟักทองนะคะทุกคน เป็นหนังเหมือนกัน มันก็จะมีความ match กับกระโปรงหนังเนาะ ส่วนเสื้อเราก็ยังวนเวียนอยู่กับเสื้อเชิ้ตนะคะ ยังไม่คงไปไหน <laughs> ยังคงเปิดโชว์ไหปลาร้าอยู่ ส่วนสร้อยก็เส้นเดียวกับเส้นแรกนะคะ ราคา ยี่สิบบาท สร้อยเส้นนี้ เอาเอาเข้าจริงเราใส่ไหมแล้วก็ไม่ใส่เพราะอะไรเขิน ถ้าทุกคนอยากให้มันดูมีอะไรมากขึ้นทุกคนใส่เป็นเสื้อลูกไม้ด้านในก็ได้นะคะ ให้มันดูแบบอืมเอ๊ะหรือแบบเอ๊ะมีอะไรอะสาวชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบสามบาทค่ะสามร้อยเจ็ดสิบสามบาทเท่านั้นค่ะทุกคนหมวกอันเนี้ยราคาแปดสิบสองบาทนะคะ เสื้อเชิ้ตราคาหนึ่งร้อยสิบสองบาท กระโปรงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะ
ประมาณใช่ไหม
ใช่ประมาณนั้นไม่เกินนั้นนะคะ แต่อันนี้ก็คืออ้างอิงจากราคาที่เราไปเช็คดูจากร้านนะนะแบบมันก็จะมีส่วนลดด้วยอะไรด้วย แต่มันไม่เกินห้าร้อยบาทนะคะ จบแล้วนะคะกับลุคที่สามของเรา อ่ะอันนี้ก็จะเป็นลุคที่สี่นะคะ ทุกคนก็เป็นสาวหวานหนึ่งค่ะ แบบ earth tone เนาะโทนน้ำตาลน่ารักมีความเป็นเกาหลีเกาใจนะคะลุคนี้ถามว่าใส่ไหมเอาจริงๆก็ไม่ใส่เขินถ้าถ้าจะเห็นใส่ลุคนี้ไปข้างนอกก็คือถ่าย เอ็ม วี เท่านั้นละจ้ะชุดนี้น่าจะประมาณสามร้อยกว่าบาทหรือเปล่า
สามร้อยแปดสิบบาท
สามร้อยแปดสิบบาท ราคาหมวกอยู่ที่ประมาณแปดสิบสองบาทนะคะ จากที่เราซื้อมานะ เสื้ออยู่อ่าราคาเท่าไหร่นะเสื้อเธอดูให้หน่อย
หนึ่งร้อยเก้าบาท
อืมกระโปรง
กระโปรงหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท
ด้วยความที่เสื้อตัวเนี้ยมันคอกว้างใช่ไหมทุกคนอาจจะใส่สร้อยก็ได้นะแต่ว่าเราไม่มีสร้อยที่มันเหมาะกับชุดนี้อ่ะก็เลยแบบไม่ได้ใส่น้องเกาหลีเกาใจมากเลยใส่กับรองเท้าบูทน่าจะน่ารักหรือไม่ก็รองเท้าแบบสีน้ำตาล โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลุคที่ห้านะคะทุกคน ก็ยังอยู่กับลุคเกาหลีเกาใจนะคะ ยังคงเป็น earth tone ค่ะทุกคน น่ารัก กระโปรงก็ตัวเดิมกับเมื่อกี้เลยนะคะ เราแค่มาเปลี่ยนเป็นเสื้อกับตัวเสื้อคลุมเนาะ เสื้อคลุมตัวนี้ราคาอยู่ที่
แปดสิบสามบาท
แปดสิบสามบาทค่ะทุกคน หมวกก็ราคาเดิมนะคะ ส่วนเสื้อด้านในราคาหกสิบเก้าบาทค่ะ สร้อยอันนี้ก็
สิบสี่บาท
ใช่ค่ะสิบสี่บาท
ไปดูผีเสื้อ
อันนี้ก็มีคนถามหาวาร์ปน้องนะคะว่าซื้อจากที่ไหนแอปส้มค่ะ ทั้งหมดนี้ซื้อจากแอปส้มราคาทั้งหมดรวม
สี่ร้อยสามสิบเจ็ดบาท
สี่ร้อยสามสิบเจ็ดบาทนะคะทุกคน ถ้าใส่รองเท้าเพิ่มมันก็จะเกินงบอะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นลุคที่หกของเรานะคะทุกคนก็จะเป็นลุคแบบ all black เนาะมีความแบบมีความเท่มีความแบบโบ๊ทบอกว่าเหมือนพนักงานบริษัทพนักงานบริษัทโชว์พุงเล็กน้อยนะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นใส่เสื้อสูทนะคะแต่ว่าไม่ได้เป็นสูทหนานะจะเป็นสูทบางๆนะคะทุกคนราคาก็ร้อยกว่าบาทเอาอะไรกับเขามากล่ะลุคนี้มีความเท่นิดนึงนะคะจะมองกระจกก็ลืมไปว่าตัวเองไม่มีกระจก ชุดนี้ราคาสุนทรีอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
สี่ร้อยสี่สิบสี่บาทเลยทั้งหมด
สี่ร้อยสี่สิบสี่บาทนะคะเลขสี่ล้วนเลยค่ะทุกคนเสื้อสูทราคาอยู่ที่
หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาท
หนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทค่ะเสื้อครอปเก้าสิบบาทนะคะถ้าจำไม่ผิดนะส่วนกางเกงก็หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทหรือเปล่า
ใช่
อ่ะเริ่มจำราคาได้ส่วนสร้อยก็ยี่ใช่ยี่สิบสี่บาทนะคะทุกคนเราก็จะได้เป็นลุค
ยี่สิบสี่
<laughs> คนเท่ ไป <laughs> ค่ะลุคถัดไป นะคะอันนี้ก็จะเป็นลุคที่เจ็ดของเรานะคะทุกคน <laughs> ก็ยังคงอยู่กับเสื้อสูทนะคะแล้วก็เป็นน้องเสื้อแบบผูกคอนะคะทุกคน แต่ว่าชุดนี้เราไม่แน่ใจราคาเท่าไหร่นะคะเพราะว่ากระโปรงตัวนี้เราซื้อมาหลายปีแล้วนะราคาไม่เกินสองร้อยบาทนะคะกระโปรงตัวนี้ส่วนเสื้อราคาอยู่ที่แปดสิบห้าบาทค่ะเสื้อสูทก็ราคาเดียวกับเมื่อกี้เลยนะคะสร้อยคอก็เส้นเดิมค่ะก็จะมีความเป็นสาวแซ่บ เป็นสาวแซ่บนะคะทุกคน ดู ก็ถอดออกนิดนึงมันก็จะแบบ โชว์หลังโชว์หลังนิดนึง <laughs> นี่นะคะทุกคนลุคที่เจ็ดของเราค่ะสุนทรรวมเท่าไหร่คะลุคนี้
สี่ร้อยเจ็ดสิบบาทโดยประมาณครับผม
ใช่ค่ะสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทโดยประมาณนะคะเพราะว่า ไม่แน่ใจว่าราคากระโปรงตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะตอนนี้ไปค่ะเจอกันลุคที่แปดลุคสุดท้ายของเรานะคะ โอเคค่ะนี่ก็เป็นลุคสุดท้ายของเราแล้วนะคะทุกคนลุคนี้ก็จะไม่ค่อยเหมาะกับอากาศบ้านเราเท่าไหร่นะเพราะว่าเสื้อคลุมร้อนมากเลยค่ะจากที่อีฉันซื้อมาเนี่ยอีฉันก็ไม่ได้คาดหวังนะคะว่าชุดมันจะต้องหนาเนาะเพราะเราซื้อมาในราคาร้อยกว่าบาทนะทุกคนราคาเสื้อคลุมอยู่ที่เท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทครับผม
หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทใช่ค่ะแต่เสื้อหนามากร้อนมากค่ะตอนนี้ส่วนเสื้อผูกเอวราคาอยู่ที่แปดสิบห้าบาทหรือเปล่านะใช่แล้วก็ตัวนี้กางเกงอยู่ที่ราคา
หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาท
ใช่ค่ะหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทหมวกก็ราคาเท่าเดิมเลยนะคะแปดสิบสองบาทนะลุคนี้ราคาสุนทธิที่
สี่ร้อยห้าสิบเจ็ดบาท
สี่ร้อยห้าสิบเจ็ดบาทค่ะทุกคน ก็หมดไปแล้วนะคะกับแปดลุคของเราลุคนี้เป็นลุคที่เราใส่ออกข้างนอกมาแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าร้อนมากเลยค่ะขออนุญาตถอดนิดนึงนะคะเสื้อด้านในจะมีกิมมิคแบบเป็นผูกเอวนิดนึงนะ โอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับแปดลุคของเราในวันนี้ถ้าใครชอบลุคไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะทุกคนเสื้อของเริ่มหายออกจากตัวทีละชิ้นสองชิ้นไปค่ะทุกคนไปแยกย้ายแยกย้ายโอ้ยเหนื่อย เดี๋ยวเราเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะทุกคน สำหรับใครที่อยากจะแนะนำว่าเอ้ยน้องแต่งอย่างนี้สิก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะคะถ้าเกิดว่าชุดไหนที่มันไม่เหมาะกับหนูก็บอกได้นะคะทุกคนเพราะหนูก็ยังแต่งตัวไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ไปไปแยกย้ายบ๊ายบายค่ะเจอกันครั้งหน้านะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย เนี่ยเหลือเหลือของที่ตัวแค่สองอย่างแล้วเนี่ยถอดออกมา